เกล็ดสวยๆแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แป้งกงแป้งกรอบอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ มาครับ สวัสดีครับนายหัว Channel ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่านายหัว ทอดสะโพกให้ดูหน่อยเกล็ดสวยๆนะครับ จัดไปครับ วิธีทอดสะโพกนะครับผมสะโพกที่หมักแล้วนะครับเอาไปจุ่มลงน้ำชุบเกล็ดไก่นะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ทอด10 ชิ้นนะครับผม เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับ เครื่องหมัก มันจะเข้าเนื้อแบบนี้นะครับผม พวกเครื่องเทศนะครับ จะเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับผม ไอ้ที่จุ่มน้ำนี้ไม่ใช่ว่าจุ่มล้างนะครับ ไอ้แป้งตัวนี้หน้าที่ของเขาก็คือ จะทำให้แป้งกรอบแล้วก็แป้งติดไก่เยอะขึ้นนะครับผม เสร็จแล้วก็เอาไปลงแป้งรอบที่1ครับ ใช้แป้งสาลี่นะครับ แป้งสาลี่ สาลี่นี่นะ ไม่ต้องใช้แป้งกงแป้งกรอบอะไรนะครับผม ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม เสร็จแล้วก็คลุก แป้งนะครับ เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกครับ กวาดแป้งมาหาไก่นะครับ อย่าให้มือเราไปสัมผัสไก่นะครับผม ให้แป้งโดนไก่ก่อนนะ เสร็จแล้วก็สลัดแป้งเอาไปลงน้ำชุบเกล็ดตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โดยการจับตรง กระดูกตรงนี้ครับ กระดูก ช่วงที่เราหั่นออกจากน่องนะครับ ตรงนี้นะครับ จับตรงนี้สลัดหรือไม่ก็ เคาะตรง กระแป๋งนี้ก็ได้นะครับ เอาไปลงน้ำนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วตักขึ้นก่อนครับผม ตักขึ้นโดยการเอาหนัง ไว้ด้านบนแบบนี้นะครับผม อย่าเอาหนังคว่ำลงนะครับ เอาหนังหงายขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่าให้ไก่ทับกันนะครับผม อย่าให้หนังไก่ติดกันนะครับ วางเรียงแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆตักเรียงไว้อย่างนี้นะครับผม อย่าพยายามให้หนังทับกันมากนะครับผม เสร็จแล้วครับเอามาลงแป้งรอบที่2เพื่อคลุกแป้งลงเตาครับผม แบบนี้ครับ โดยการพลิกด้านหนังลงไปหาแป้งนะครับผม แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทแป้งลงไปอีกถุงหนึ่งครับ เทให้ไปให้ท่วมไก่นะครับ ใส่แป้งเยอะๆครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองแป้งนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลุกไก่ลงเตาครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ กวาดแป้งมาหาไก่ก่อนนะครับผม อย่าพยายามให้มือเราไปสัมผัสไก่นะครับ ให้แป้งโดนไก่ก่อนที่มือเราจะโดนนะครับ นี่ครับ คลุก เขาให้เข้ากันแล้วก็ขยำมือนิดๆนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาสลัดลงเตาแล้วครับ โดยการจับตรงกระดูกเหมือนเดิมครับผม สลัดนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เกล็ด ไก่แบบนี้นะครับผม แล้วก็ลงเตาเลยครับ วิธีเอาลงเตานะครับ จะเอาด้านหนังลงหรือหงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ วางลงไปเลยครับ แบบนี้ครับ ครับ วางลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับ เกล็ดไก่สวยงามนะครับผม วิธีหมักวิธีบั้งผมลงคลิปไปแล้วนะครับ เข้าไปดูได้ใน ช่องเลยนะครับผม เราใช้ไฟที่อุณหภูมิ 160 องศาในการทอดนะครับ รักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับผม สำหรับ ทอดสะโพกนะครับ จะใช้เวลาทอด 15 นาทีนะครับ พอไก่ลงเตาเสร็จแล้วเราก็จับเวลาเลยครับ 15 นาทีครับ ครับทีนี้พอได้ครบ 7 นาทีนะครับ ครึ่งทางนะครับของ 15 นาทีแล้วก็มาขยับไก่นะครับผม ขยับไก่เพื่อไม่ให้ไก่มันติดกันนะครับผมไก่จะได้สุกทั่วถึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะสะโพกชิ้นสวยมาก นะครับ ครับ ด้านหนังมันขึ้นก็พลิกหนังมันลงนะครับ นี่ครับ เขย่าตะแกรงแบบนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเตานะครับ ถ้าเป็นกระทะก็ ใช้ตะหลิวใช้อะไรคนก็ได้นะครับผม กลับด้านไก่นะครับ พอครบ 15 นาทีแล้วเราก็มาดูไก่นะครับ ไก่ก็จะสุกพอดีนะครับผม เกล็ดก็จะสวยงามนะครับ แบบนี้ครับ แล้วมาเอาขึ้นเลยนะครับ จะร่วงไหมเนี่ย นี่ครับมาดูเกล็ดไก่นะครับ เดี๋ยว ให้พอ ความร้อนให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูนะครับผม เนี่ยครับไก่ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม สำหรับสะโพกไก่นะครับ แป้งกรอบๆเลยนะครับ เกล็ดสวยๆนะครับผม แบบนี้นะครับ มาดูสะโพกนะครับ ความกรอบ ของแป้งกรอบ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  โดยที่ไม่ต้องใช้แป้งกงแป้งกรอบอะไรเลย นี่นะครับ จะกรอบนอกนุ่มในนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เนื้อก็จะสุกพอดีนะครับผม